สาวสวยแม่สวยจริงๆนะฮะดูครับนะฮะมาหน้าตาที่ V shape เลยนะครับนะฮะ V shape นะฮะเดินทางมาจากไหนครับ
นนทบุรี
นนทบุรีนะฮะอำเภออะไรนนทบุรีเนี่ย อำเภอเมืองนะฮะมีชื่อว่าน้อง
มีนค่ะ
มีนนะฮะโอเคฮะมีนแปลว่าเดือน
เมื่อกี้กูเห็นใครคนนั้น
มีนาคม ใช่ไหมฮะตุลาราศีมีนนะฮะนะ
มองเป็นผัวตัวเองตายแล้ว
มันจะอยู่ประมาณมีนาคมเมษาเนี่ยฮะใช่ไหมฮะครับนะเกิดวันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์นะฮะเป็นคนมีเสน่ห์นะครับนะฮะนะฮะผู้ผู้ชายเห็นผู้ชายชอบนะฮะ มาเห็นมาเห่านะครับนะโอเคนะฮะโชคดีนะครับโชคดีครับนะครับนะครับนะฮะโอเควันนี้น้องมีนเดินทางมาจากนนทบุรีครับนะฮะเคยดูคลิปพี่แจ็คบ้างไหมพวกเรา
สวัสดีค่ะเจอกันเจอกัน จ้ะ
เคยนะฮะขอบพระคุณมากแล้วพี่มีร้องเพลงด้วยนะฮะขอทดแทนพระคุณพ่อนะฮะพี่แจ็คแต่งเองร้องเองนะฮะครับนะฮะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะฮะแต่งเพลงนะฮะลง
สวัสดีค่ะสวัสดี
YouTube ให้พวกเราฟังด้วยเป็นความหมายจากใจพี่ทั้งหมดนะฮะชุดหน้าก็จะมีนะครับนะฮะนี่คือพี่ Jack Dorson ตัวจริงเสียงจริงเห็นพี่ครั้งแรกหรือว่าเห็นหลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้ว
เหรอแอบมาดูหลายครั้งแล้วใช่ไหมฮะ
เพื่อนไปจอย
เหรอครับนะฮะวันนี้ครับน้องมีนครับนะฮะเดินทางมาเจาะสะดือกับพี่ Jack Dorson ฮะเราเห็นไหมฮะเปิดรอไว้เลยครับนะฮะเธอพร้อมแล้วครับเธอบอกสะดือเธอดำครับแต่ไม่ดำฮะปกติครับสะดือคนก็เป็นอย่างนี้แหละฮะนะขนาดสะดือแมวยังขาวกว่านี้นะ <laughs> โอเคนะครับมาดูฮะวันนี้นะฮะพี่ทำนายสะดือเราว่าไงนะฮะเดี๋ยวนะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่ไม่เจ็บนะฮะไม่เจ็บนะครับโอเคครับนะในเมื่อไม่เจ็บนะครับนะฮะ เราก็จะไม่เจ็บนะครับนะฮะโอเคนะฮะน้องมีนครับตามน้องมีนมาครับนะฮะสาวสวยจากนนทบุรีนะครับนะ อ้าวดอกก่อน <coughs> สิ่งหนึ่งที่พี่อยากให้น้องมีนทำนะฮะก็คือมองไปที่ป้ายแจ็ค ดอสันนะฮะ นะครับอ่านตัวหนังสือให้ครบนะฮะ J A C K Dawson นะครับนะฮะแล้วก็เราก็จะไม่เจ็บนะฮะถ้าเราอ่านไม่ครบมันจะเจ็บนะครับนะฮะโอเคครับน้องมินผ่อนคลายนะฮะทำนายว่าสะดือของเธอไม่เจ็บนะครับนะฮะมันจะออกมาตามนั้นไหมฮะนะครับพี่น้องครับดูให้ดีนะครับนะฮะครับนะฮะ โอเคครับนะฮะ เสร็จแล้วครับน้องมินจ๋านะฮะแค่นี้เองนะฮะแค่นี้เองครับนะเสร็จแล้วครับนะฮะครับโอเคฮะดึงเข็มยาวไปหน่อยครับนะถอยหลังกลับมาครับนะโอเคเรียบร้อยครับนะฮะ สวยงามที่สุดเลยนะครับนะฮะโอเคนะฮะ สบายมากนะฮะดูสีหน้าสีตาเธอแล้วนะฮะครับนะฮะรับประกันได้เลยนะครับนะฮะ มีนจ๋านะฮะมองกล้องแล้วบอกกับกล้องเจ็บไหมจ๊ะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอ้โหเธอสุดยอดมากเลยนะครับนะฮะโอเคครับนะ
ไม่เจ็บจากคนเป็นไก่ต้มแล้ว
ฮะ
เมาด้วย
อ๋อเมาด้วยนะฮะอ๋อไปกินที่ไหนมานะฮะไปกินที่ไหนร้านไหนมา
อ่านไม่ออก
อ่าไปออกอีกนะฮะเอาข้อห้ามนะฮะน้องมินฮะน้องมินอย่าให้เกี่ยวกับเสื้อผ้าอาภรณ์นะอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณที่เจาะไปนะฮะแล้วก็เอ้าหมุนหากล้องกันฮะอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณนี้นะฮะข้างล่างกระแทกได้ กินได้ทุกอย่างพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะครับนะโอเคนะฮะที่เหลือทำได้หมดทุกอย่างนะครับนะอย่าชนอย่ากระแทกอย่างเดียวครับอ่าเรียบร้อยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายโอเคอ่ะใส่ใจ